สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามีความเชื่อกันว่าเมื่อเรานำต้นโชคเก้าชั้นหรือหน้าวัวใบนะคะ ไปปลูกเป็นไม้ประดับภายในบริเวณบ้านนะคะ หรือในสำนักงานนะคะ จะนำพาแต่ความโชคดีมาสู่ผู้ปลูกอะค่ะ รวมไปถึงผู้พักอาศัยด้วยนะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยทำให้พ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจนะคะ ตลอดจนพนักงานก็นิยมซื้อไปปลูกกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับตนเองและก็ผู้อยู่อาศัยนะคะ ต้นโชคเก้าชั้นหรือหน้าวัวใบนะคะ จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการฟอกอากาศได้อะค่ะ นิยมปลูกไว้ภายในอาคารนะคะ โชคเก้าชั้นจัดว่าเป็นไม้มงคลนะคะสำหรับปลูกไว้โชว์ใบอะค่ะ มีลักษณะลำต้นและใบที่สวยงามค่ะ มีความเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วออกดอกจะทำให้มีโชคมีลาภ
เมื่อไหร่มันจะท่วมไหมเนี่ย
มักนิยมปลูกไว้ในบ้านหรือใต้ชายคาค่ะ
กลับกรุงเทพอ่ะ
อีกทั้งยังไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ ปัจจุบันคนส่วนมากก็จะเลือกซื้อเลือกหาเพื่อเป็นของขวัญตกแต่งบ้านให้กับเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงหรือผู้ที่เราเคารพนับถือนะคะ
อืม แต่แล้วนี่ได้ยังเนี่ยยังได้อยู่
หรือเนื่องในโอกาสต่างๆอะค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าการให้ต้นไม้ชนิดนี้จะมีความหมายว่าได้นำพาสิ่งดีๆเข้าบ้านนะคะ ต้นโชคเก้าชั้นหรือต้นหน้าบัวใบเนี่ยนะคะ จะมีช่อดอกที่เรียกว่าปลีค่ะ คือส่วนที่เป็นดอกจริง ซึ่งจะประกอบด้วยก้านช่อ ซึ่งจะมีดอกย่อยเล็กๆเรียงกันอัดแน่นอยู่บนปลีนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อเสริมเป็นสิริมงคล
พวกไขมัน
แล้วก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ เรามาพูดถึงลักษณะทางพฤกษศาสตร์กันนะคะ ลำต้นก็จะเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีอะค่ะ ไม่มีเนื้อไม้นะคะ ลำต้นเดี่ยวข้อสั้น เจริญเป็นกอค่ะ มีรากอวบอ้วนตามข้อนะคะ ใบก็จะเป็นใบเดี่ยวอะค่ะ เรียงเวียนสลับกันนะคะ ปลายใบแหลมโคนสอบนะ ขอบใบจะเป็นคลื่นนะคะ เส้นใบย่อยมักจะโค้งขนานกับขอบใบนะคะ ในก้านก็จะมีร่องตลอดความยาวของใบอะค่ะ
อืม
แผ่นใบจะหนาสีเขียวแก้มขาวนะคะ สำหรับดอกของโชคเก้าชั้นนะคะ เป็นช่อดอกแบบเชิงรถนะคะ มีกาบอะค่ะ ออกดอกตามซอกใบอะค่ะ ดอกย่อยก็จะมีเป็นจำนวนมากนะคะ
อ๋อประตูก็ต้องไขออก
จันลองดอกก็จะเป็นรูปใบหอกอะค่ะ สีเขียวอมม่วง ดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ทยอยบานจากโคนไปยังปลายช่อนะคะ เกสรเพศผู้จะบานพร้อมผสมกับเกสรเพศเมียนะคะ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของอเมริกากลาง แล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะคะ การปลูกเลี้ยงแล้วก็การให้ประโยชน์นะคะ ก็ควรใช้วัสดุที่เก็บความชื้นได้ดีอะค่ะ เช่นกาบมะพร้าวสับอะค่ะ ต้องการน้ำปานกลางนะคะ ชอบแดดปานกลางด้วยอะค่ะ เนื่องจากที่มีใบที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีความเป็นสิริมงคล ตอนนี้จึงเป็นที่นิยมมากเลยล่ะค่ะ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงสักหน่อยนะคะ บางที่ก็ถ้าสวยงามก็อาจจะนับใบขายเลยก็ได้นะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ